วัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเอารังมิ้มนะครับ เดี๋ยวพามาดูเลยว่ารังจะเล็กจะใหญ่นะครับ มีสองรัง นี่นะครับรังที่หนึ่งนะครับ ไป ก็ห่างอีกจากประมาณไม่เกิน5 เมตรนะครับ ก็จะมี รังมิ้มรังที่สองนี่นะครับ รังนี้รังใหญ่นะครับ เห็นไหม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  โอเค เดี๋ยวผมจะ พาไปดูกันเลย นะครับ ผมจะใส่ชุดป้องกัน เดี๋ยวจะหน้าบวม นี่นะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ มีลูกขาดเราก็ต้องมัดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว รังมิ้มจะเข้ามา ต่อยหน้าเราได้นะครับ ดูแบบนี้เลยนะครับ ไปกันเลย ได้แล้ว นะครับ สวยครับ มันน้ำหวานกำลังติ่งมาก รังที่สองนะครับ ไปเรื่อยต่อ โอเค รังที่สองครับ นี่ หัวน้ำหวานอาจจะน้อยแต่ว่าก็สวยนะครับ นี่ รังสวยครับ